ผมมีเหยื่อ jig มาแนะนำท่านอีกแล้วนะครับท่านนักตกปลาที่ชอบสาย jig ทางฝั่งอ่าวไทยนะครับผมบอกเลยเลยว่าตัวนี้นี่เด็ดมากเลยนะครับกับเหยื่อ jig จากค่าย Forte ชื่อว่ารุ่น Taurus ตัวนี้เป็นขนาด สี่สิบ กรัม มีให้ท่านเลือก สี่สีนะครับก็คือสี ฟ้านะครับชมพู อันนี้ แดงทองนะครับแล้วก็จะมี น้ำเงินทองชมพูบอกได้เลยว่าเหยื่อตัวนี้ ได้ทั้ง speed แล้วก็ slow jig เลยเป็นออกเป็นการออกแบบเหยื่อมาได้อย่างลงตัวมากๆเลย ดูข้างหลังนะครับก็จะเป็นมิติทำให้เฉียบน้ำลงไปนะครับลงไปถึงด้านล่างได้เร็วมากนะครับ ทางด้านของทางด้านหน้าเหยื่อนะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมทำให้ ปลาเนี่ยมองเห็นได้จากทางระยะไกลเลยนะครับแล้วก็มีจุดตรงกลางตัวเนี่ยก็ทำให้ปลาเนี่ยสามารถที่จะเล็งเป้านะครับเวลาที่จะงับเนี่ยได้แม่นยำมากๆเลยเหยื่อตัวนี้จากค่าย Forte ของเราชื่อรุ่นว่า Taurus สำหรับสาย jig นะครับ ตัวนี้เลยผมบอกได้เลยว่าต้องมีติดกระเป๋าไว้ไม่นั้นเดี๋ยวโดนเพื่อนล้อแย่เลย